อุบัติเหตุจากสารเคมี การปฐมพยาบาลเมื่อร่างกายสัมผัสสารเคมี วิธีปฐมพยาบาลเมื่อร่างกายถูกสารเคมี ถอดเสื้อผ้าบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออก และซับสารเคมีออกจากร่างกายให้มากที่สุด กรณีเป็นสารเคมีที่ละลายน้ำได้ เช่น กรดหรือเบส ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านปริมาณมาก กรณีเป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำ ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยน้ำสบู่ หากทราบว่าสารเคมีที่สัมผัสร่างกายคือสารใด ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดในเอกสารความปลอดภัยของสารเคมี กรณีที่ร่างกายสัมผัสสารเคมีในปริมาณมาก หรือมีความเข้มข้นสูง ให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำส่งแพทย์ การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา เพื่อความปลอดภัยในการทำปฏิบัติการเคมี ควรสวมแว่นตานิรภัย และอุปกรณ์ป้องกันให้ครบถ้วนทุกครั้ง การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา ตะแคงศีรษะ โดยให้ตาด้านที่สัมผัสสารเคมีอยู่ด้านล่าง ล้างตาโดยการเปิดน้ำเบาๆ ไหลผ่านดั้งจมูก ให้น้ำไหลผ่านตาข้างที่โดนสารเคมี พยายามลืมตาและกรอกตาในน้ำอย่างน้อย สิบ นาที หรือจนกว่าแน่ใจว่าชะล้างสารออกหมดแล้ว ระวังไม่ให้น้ำเข้าตาอีกข้างหนึ่ง แล้วนำส่งแพทย์ทันที การปฐมพยาบาลเมื่อสูดดมแก๊สพิษ เมื่อมีแก๊สพิษเกิดขึ้น ต้องรีบออกจากบริเวณนั้น และไปบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกทันที หากมีผู้ที่สูดดมแก๊สพิษหมดสติ หรือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องรีบเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณนั้นทันที โดยที่ผู้ช่วยเหลือต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เช่น หน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ผ้าปิดปาก ปลดเสื้อผ้าเพื่อให้ผู้ประสบอุบัติเหตุหายใจได้สะดวกขึ้น หากหมดสติให้จับนอนคว่ำและตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อป้องกันโคนลิ้นกีดขวางทางเดินหายใจ สังเกตการเต้นของหัวใจและการหายใจ หากว่าหัวใจหยุดเต้นและหยุดหายใจ ให้นวดหัวใจและผายปอดโดยผู้ที่ผ่านการฝึก แต่ไม่ควรใช้วิธีเป่าปาก แล้วนำส่งแพทย์ทันที การปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อน การปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อน แช่น้ำเย็น หรือปิดแผลด้วยผ้าชุบน้ำจนหายปวดแสบปวดร้อน แล้วทายาขี้ผึ้งสำหรับไฟไหม้และน้ำร้อนลวก หากเกิดแผลใหญ่ให้นำส่งแพทย์